สวัสดีครับ วันนี้เปิดคลิปด้วยร้านส้มตำนะ ร้านส้มตำน้อยส้มตำนะ ร้านนี้ร้านในตำนานพิมายเลย เดี๋ยวเราจะมากินส้มตำ เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารส้มตำเขาโคตรเยอะเลยนะ เมนูเขา โอ้ เมนูอย่างเยอะ ดู เลือกไม่ถูกเลยนะ ส้มตำ ส้มตำดูนะ นี่มีทีเด็ดก็คือลาบหมูดิบนะ เมืองพิมาย เดี๋ยวมาชิมกันพี่น้อง บรรยากาศร้านนะพี่น้อง น่ากินมาก อยู่ใกล้ๆโรงแรมที่ผมนอนเลยนะ โอ้ ปลาร้า ดูมีพริกปลาป่น โอ้ ตำแมงดา มีแมงดา
แล้วก็ปูปลาร้า
กับร้านบ้านๆนะพี่น้อง แต่แอบแฝงด้วยรสชาติที่แซ่บ ผมมากินน่าติดใจเลย เส้นหมี่พิมาย ของอำเภอพิมายนะ เส้น โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ส้มตำ ตำซั่วลาว นี่เหรอ ตำซั่วลาว ผมสั่งไปนะ ชิมก่อนเลย โอ้โห อยากมากเลย เปรี้ยวปากเลย ตำซั่วลาว ดู ดูพี่น้อง อยากกินก่อน อร่อยมาก ปลาร้า 40 บาท ตำซั่วลาว อื้อหือ นี่พี่น้องกิน ตำซั่วลาว ปลาร้าเขา สุดยอดมากเลย มีไก่ย่าง ร้านนี้เขาเด่นเรื่องตำนะ เมนูตำ โอ้โห 50 กว่าเมนู หาร้านอยู่ตั้งนาน ที่แท้อยู่หลังโรงแรมนี่เอง ซอยเดียว ขี่ไปนู่น แซ่บแซ่บ ดูพี่น้อง นี่ตำปูปลาร้า โอ้ ปูนาบ้านเรานะ แต่โคราชก็จะต้มแบบเป็นต้มสุกนี่ โอ้ ดู นี่กินได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวชิมดูหน่อย ครกนี้ไม่เผ็ดนะ อร่อย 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 แซ่บๆ เลย มาเป็นถ้วยเลยพี่น้อง ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ครับ โอ้โห อันนี้ถ้วยละ 120 นะ โอ้โห สมราคา โอ้โห เนื้อกระดูกเต็มเลยอะ สมราคาเนี่ย 120 บาท เป็นถ้วยเลย ตอนนี้ตำทะเลนะพี่น้องดู มีทั้งปูม้า มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก มีทั้งหอยดอง มาในร้านนี้ก็ต้องสั่งตำอย่างเดียว มาพี่น้องมากินกันแซ่บๆ โอ้ นี่ซิกเนเจอร์พิมายนะ ลาบหมูดิบ นี่ดูมากับชุดผัก อันนี้ 90 บาทนะพี่น้อง โอ้โห ดู โอ้ย เปรี้ยวปาก ขอกินข้าวเหนียว กินก่อนนะพี่น้อง คำแรก โอ้ ก้อยหมูดิบ เผ็ดมากเลย แซ่บๆพี่น้อง ลาบหมูดิบ ทีเด็ดเมืองพิมายลาบพิมายนะ ใครมาต้องมาสั่งนะ signature
แต่ว่ายังตกแต่งไม่เสร็จเลยดู ยังมีร่องรอยการตกแต่งอยู่นะคะ มันขยับไปไหนแล้ว นี่ไงตรงนั้นเป็นห้องนอนบิวลองเดินไป เราไป
เมื่อกี้ถามร้านเขาเนี่ยนะ เขาบอกหมูต้องเป็นหมูสดเท่านั้นที่ฆ่าใหม่ ไม่ใช่หมูตามเขียง นะ ยอดตูม มีตำทะเล ชิมตำทะเลดู อันนี้จะออกรสหอยดองนะ แต่ปลาร้าเขาสั่งแบบว่าเน้นปลาร้าได้ แซ่บ ดูตำ หมดแล้ว สามตำ ต้มแซ่บ หมดเกลี้ยงเลย ตำซั่วลาวอร่อย ตำซั่วลาวอร่อย ตำทะเลก็อร่อย หมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงเลย ร้านนี้โอเคเลย ทีเด็ดเลยพี่ใหม่นะ โคตรตำ เมนูตำประมาณ50เมนู ใครมาก็ลองมากินดูนะพี่น้อง ผมว่าแซ่บอะ ส้มตำอะ ลาบหมูก็อร่อย ก้อยหมู อยู่หลังโรงแรมพาราไดซ์เลยให้เราก็ขี่รถหาตั้งนาน